กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเงาตะคุ่มไว้ได้ มันเร็วมาก จับแทบไม่ทัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ทีมสืบสวนของเราเริ่มแกะรอยจากภาพที่ได้ ซูมเข้าไปอีกนิด ชัดขึ้นแล้ว เห็นเป็นรถกระบะสีดำ ทะเบียนไม่ชัดเลย ต้องหากล้องตัวอื่นที่จับภาพทะเบียนได้ สารวัตรสั่งลูกน้องเสียงเข้ม เราไล่ดูกล้องตามเส้นทางที่รถคันนั้นวิ่งผ่าน ชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงเล่า จนกระทั่ง เจอแล้ว กล้องหน้าร้านสะดวกซื้อ จับภาพทะเบียนได้ชัดเจน รีบส่งข้อมูลให้ฝ่ายทะเบียนตรวจสอบด่วน ชื่อผู้ครอบครองโผล่ขึ้นมา นายสมชายใจดี มีประวัติคดีเก่าด้วย สั่งทีมไปที่บ้านนายสมชายทันที นี่อาจเป็นเบาะแสสำคัญที่จะไขคดีนี้ได้ และจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ ที่ทำให้เราเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นทุกที